เพราะว่าขาเพิ่นออกอันเป็นดำๆเนาะพี่น้องเนาะเราก็ต้องตัดออกเนาะอืม ได้หลาย กิโลกว่าพุ่นเดะนี่เนาะ ตัดขาแล้วแล้วได้หลายเติบพี่น้อง เด้อมาเอาไปกินพี่น้องจ้าอ่อนซ้อน เห็ดเข็มทอง <laughs> สวยงามตามธรรมชาติพี่น้องจ้า ตัดขาแล้วเราก็เอามาล้างบัดนี้พี่น้องจ้า อืม ล้าง ล้างเห็ดเข็มทองเพิ่นเป็นอันเหนียวๆเนาะเราต้องล้างออกสามน้ำสี่น้ำพุ่นละพี่น้อง แล้วเราจังไปลวก พอเพิ่นเรียกเอาแต่อันอ่อนๆเพิ่นมาอันแก่ๆเอาข้อยก็เลยเรียกออกบ่เอา เอาแต่อ่อนๆพี่น้อง ได้หลายเติบอันนี้ก็ เห็ดนางรมนี่พี่น้องเป็นกีกีไปคุ้มเอาอยู่ใต้ขอนนะพี่น้องจ้านี่นะ <laughs> ได้แกงน้อยน้อยน้อยอยู่พี่น้องนี่ ได้หลายเติบที่พี่น้องก็สิล้างจักสองสามน้ำจ้ะ แล้วก็สิลวกไว้พี่น้องจ้านี่เนาะ มันอ่อนอยู่ยังวะตอนซ่อนให้ อันเสียดายอัน ไปพ่ออันเพิ่นนั่นแก่ก็มีเนาะเสียดาย ได้หลายเติบพี่น้องนี่ก็เลยนี่ มันเห็ดนางรม แม่จะเฮ็ดจังไดกินบุญเห็ดนางรมอันนี้ก็ เข้าตู้แข็งไว้พี่น้องล้างเข้าตู้แข็งไว้จ้ะล้างให้มันแล้วกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่ง <laughs> พบกันคลิปหน้าพี่น้อง <laughs> ลวกก่อนพี่น้องจ้า ลวกแล้วเราจะสิคิดพอว่าเฮ็ดหยังกิน <laughs> ต้องลวกซะก่อน เข็มทอง มันก็เป็นเห็ดอันนั้นแหละ เห็ดนางรมจ้ะ ลวกซะก่อนยังบ่รู้ว่าเฮ็ดหยังกินเนาะลวกเอาเพราะยังเป็นอันนี้ เป็นเหนียวๆอยู่ ลวกก่อน ลวกแล้วเทน้ำออก โอ้ เห็ดหลายๆได้ส่ำนี้แล้วอันยุบลงพี่น้องจ้ะ ล้างออก ยุบลงได้ส่ำนี้แล้วก็สิล้างอีกจนว่าเพิ่นบ่มียางพุ่นน่ะเนาะเพิ่นเป็นยางเฮ็ดอันนี้เนาะ นี่ ล้างออกอีกก่อน สิผัดน้ำมันหอยพี่น้อง จักเซ็ตอีหยังกินเนาะคันบ่ผัดก็เลยเนาะพี่น้องจ้า ผัดน้ำมันหอยกินเอา ผัดน้ำมันหอยแล้วก็จิ เอ่อ ตำแจ่วกะปิ ประมาณตัวเนาะพี่น้องจ้า ผัดน้ำมันหอยโอ้เห็ดนางรมมันยังไม่ได้เฮ็ดอีหยังอยู่ <laughs> ให้เพิ่งอีกก่อน เห็ดนางรม ไปคุ้มงัดเอาอยู่ใต้ขอนคุ้มเอาอยู่หั่น ออกหลายยืดเอาบ่ได้ใต้ขอนเนาะ ผัดน้ำมันหอยผัดอันนี้ให้หอมๆซะก่อน ผัดอันโดนที่พี่น้องนี่เพราะว่าเห็ดอันนี้เพิ่นจะเป็นอย่างเหนียวๆเนาะแล้วมันก็กินแซ่บเนาะ ต้องผัดให้แห้งเลยพี่น้อง เฮ็ดได้หลายๆได้ซ้ำนี่ล่ะลวกลงเนาะ แรกว่าสิแช่ตู้ไปเบิ่งตู้แล้วโอ้เต็มเบิดตู้บ่มีฮอดหม้องสิแช่แล้วพี่น้องเขาก็เลยมาผัด ผัดน้ำมันหอย พริกไทยลงไป เกลือใส่ ผงใส่แซ่บ ตำแก้วกะปิกับพี่น้อง ผัดน้ำมันหอยเอา เฮ็ดดีเพิ่นเพิ่นอยากเป็นมีอย่างๆนะพี่น้องเป็นเหนียวๆนะเฮ็ดอันนี้แต่เพิ่นก็กินแซ่บเนาะ ไปบ่ได้เดี๋ยวเค็ม ผัดโดนโซสิแห้งผัดแห้งๆเลยพี่น้อง ผัดแห้งๆเลย พี่น้องผัดแห้งๆพี่น้องนี่ ผัดไปเรื่อยๆจนแห้งเนาะเห็ดอันนี้เพิ่นสิมีอันเป็น เป็นเหนียวๆเนาะเพราะเราต้องผัดแห้งๆพี่น้องจ้ะ ผัดโดนเติมซั่วสิแล้วพี่น้องแล้วเราก็สิเฮ็ดอันลวกใส่ตู้เย็นอันนี้ <laughs> เห็นนั่งลมเอาอีกก่อน เดี๋ยวสิผัดโดนเติมซั่วสิแล้วจ้ะ อันนี้หนึ่งสุกแล้วพี่น้องที่แรกว่าสิลวกอันแช่ตู้เย็นไว้ไว้สั่นบัดนี้ก็เขาเรียกเป็นหนึ่งหนึ่งแล้วก็สิมาก้อย ผัดเห็ดอันนั้นกินเมื่อกี้นี่ผัดเห็ดอัน เค็มท้องแล้วก็เลยสิก้อยอันนี้ไปซื้อหอมมากพี่น้องพุ่นนะ งามงามพุ่นนะพี่น้องแต่ละมัดพุ่นนะ แต่อ่อนซ่อนเนาะคุณ สะระแหน่ ไอ้ทั้งอันสะระแหน่เพิ่นก็ ผักชี ซี่ฝรั่งผักชีลาวพี่น้องอ่อนซ้อนเนาะพุ่นนะ งาม ก็สิก้อยพี่น้องจ้ะ ก้อย เห็ดนางรม ข้อยกินอัน อันนั้นบ่แล้วพี่น้องกินผัดนะกินผัดกับข้าวข้อยกินบ่แล้วจ้ะ ก็ต้องมาอัน ก้อยใส่บักปอกบักพริกกินสินะพี่น้อง นี่ น้ำนี่เขาตำไว้แล้วน้ำจิ้มน้ำก้อยเพิ่นนะ ตำไว้แล้ว ก็สิบีบมะนาวใส่จักหน่อยวันนี้ มะนาวใส่มักส้มก็ใส่ส้ม ผัดเห็ดเข็มทองกินแล้วบ่แล้วคาบข้าวพี่น้องจ้า ปุ๊บ เฮ็ดกินง่ายๆ ผัดเห็ดเข็มทองกินกับแจ่วกะปิ ก็แซ่บอยู่บ่ทันบ่แล้ว <laughs> จั่งใดบุนี่กินแล้วก็คิด อยากกินก้อยก็เลยสิมาก้อย เห็ดนางรม หอมงามงามพี่น้องงามค่ะ กินหอมเก่งเด้ข่อยพี่น้องคันมันมีมาเนี่ย บ่ได้ขาด อยู่ร้านเพิ่น คันไปพ้อได้ซื้อมาไว้เลยโลด เอาข้าวคั่วใส่ จักหน่อยใส่แล้วข้าวคั่วค่อย อืม ข้าวคั่วใส่ใส่หลายสิยัง ใส่นี่อีกจักหน่อยกันผงนัว หอมข้าวคั่ว อันเว้าเว้าเนาะพี่น้องว่ากินนั้น เป็นพวกผัดๆเนี่ยข้อยกินบ่แล้วคาบพี่น้องจ้ะ ข้อยเฮ็ดจั่งซี้กินแล้วก็ทอดปอกทอดปลากลับก็สิไคอยู่คันสิเป็นผัดหมกผัดเห็ดผัดหยังก็บ่ค่อยแล้วเพราะปานใดพวกผัดๆเนาะ นี่ก้อยเห็ดนางรมพี่น้องจ้านี่ กินเผ็ดบ่ได้เด้พี่น้องขอยก็เลยยามยามได้สิเศร้าท้องเนาะ ก้อยเห็ดนางรมนี่ มักส้มก็ใส่ส้มพี่น้องจ้า สิมันก่อน อืม คือบ่นัวปานใด น้ำปลามาใส่อีกดู มะนาวใส่อีก เห็ดนางรมเฮานึ่งแล้วมาก้อยมันก็แซ่บพี่น้อง ลาบก็แซ่บ กินได้หลายอย่างเห็ด เฮ็ดเป็นกับกอกกับแกล้มก็ได้ เห็นบ่พี่น้อง ก้อยเห็ดนางรม ผัดเห็ดเข็มทองตั้งหลายนึง ก็ผัดกินผู้เดียวล่ะพี่น้องลูกเต้าเพิ่นก็บ่กินนำ เด้อพี่น้องแซ่บๆ <laughs> กินอีกรอบสอง <laughs> พอดีไปปะนี้ ซีมันก่อน อืม เห็ดเข็มทองนะผัดก็แซ่บอยู่ดอกพี่น้อง แต่เขาสิมักอัน เอามาผัดน่ะส่วนมากเลยนึ่งกิน นึ่งผัดก็มักกินอยู่แต่ว่ามันบ่แล้วครับเขาพี่น้องพวกผัดพวกทอดเนาะ มันคือว่าล่ะมันเคยกินแต่อาหารอีสานจังซี่ แล้วล่ะพี่น้องอืม เสร็จแล้วจ้ะ กินเผ็ดก็บ่ได้เด้กินจืดๆ นางรม เฮ็ดก้อยเฮ็ดแล้วแล้วบัดนี้ สิมาถนอมผักหอมมันได้กินได้เป็นสามอาทิตย์ก็บ่เน่าพี่น้อง เอาใส่ในถุงจังซี่เนาะนี่เป็นถุงผ้านี่พี่น้องจ้านี่ เอาที่จริงนะเอากระดาษหนังสือพิมพ์นะก็ห่อได้พี่น้องพันๆแล้วก็ใส่ในถุงแล้วก็ปิดถุงดีๆได้อยู่แต่มันทำบ่ได้โดน คันเฮาเอาไว้ คืนสองคืนมันสิเหลืองอะนะคันเฮาเอาใส่ถุงจังซี่นี่พี่น้องสิบ่เหลืองนี่นะ เนี่ยถุงแบบนี้ เอาน้ำโป้มจักหน่อย นี่ถุงเฮานี่เอาน้ำโพมนี่พี่น้องนี่เนาะโพมให้โพมให้เพิ่นนั่น ซุ่มๆเนี่ยสินะ วิธีเก็บผักหอมไม่ได้กินโดนๆหนังยางบ่ต้องเอาออกพี่น้องกันเอาหนังยางออกเนี่ยเพิ่นสิเพิ่นสิอันนั้นเพิ่นสิเหลืองหนังยางที่ห่อไว้เพิ่นไอ้ มัดมานี่เอาข้าไว้เลยนี่พี่น้องนี่ เฮ็ดจังซี่ สามอาทิตย์ตั้งเทียบเป็นเดือนพี่น้องเฮ็ดรอบเมืองเด้อคอยเฮ็ดจังซี่ตลอด สิบ่สิบ่เน่าพี่น้องนี่ ใส่กันจังซี่ไว้นี่ นี่ ใส่กันไว้เลยนี่ติดกันไว้จังซี่ แต่เขาเอาถุงเขาเอาเอาถุงผ้านี่เฮานี่โพมน้ำจักหน่อยพี่น้องนี่เพิ่นซุ่มจักหน่อยมาเฮาเข้าตู้เย็นไว้โพมเที่ยเดียวเด้อพี่น้องบ่ต้องโพมหลายเที่ย เก็บได้เป็นสองสามอาทิตย์ถ้าเฮาเอากระดาษหนังสือพิมพ์ห่อก็ได้พี่น้องแต่เพิ่นสิออกเหลืองได้ สองมือสามมือเพิ่นสิเหลืองนะอันนี้ข่อยเก็บเพิ่นเที่ยได้เป็นเดือนไหมพี่น้องนี่ นี่ ใส่ถุงจังซี่นะพี่น้องถุงผ้านี่ อยู่เยอรมันเนี่ยถุงผ้าหลายอยู่ดอกถุงผ้าไปหาซื้อเอาอยู่นำร้านสิพี่น้องนี่ ใส่จังซี่ อืม ไปซื้อมาหลายๆเฮาย่านอันเฮากินบ่ทันเฮาใส่จังซี่ไว้แล้วเฮาก็ห่อสิเลยพี่น้องนี่ นะ เห็นบ่ผ้าเขาซุ่มน้ำไว้ เฮ็ดจังซี่เลยนี่ นี่ ใส่จังซี่ไว้นี่พี่น้องนี่นี่ หนังสือพิมพ์ใส่หั่น แข็งคิ้วพร้อมหนังสือพิมพ์นะพี่น้อง ก็พันไว้จังซี่เลยนี่ เข้าตู้เย็นไว้นี่พี่น้องจังซี่นะ สองสามอาทิตย์ตั้งแต่เป็นเดือนเอาออกมากินนะพี่น้องเขาก็กินไปนำคู่มื้อเนาะบ่ถึงเดือนดอกแต่เขาเก็บแบบนี้มันสิเก็บได้โดนนะแล้วผักก็สิบ่เน่าบ่เหลืองพี่น้องเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้ะนี่เนี่ย ยายเมเฮ็ดจังซี่ล่ะนี่ตลอดบักตอกบักแตงคือกันพี่น้อง พวกผักอันกะหลอกกะหล่ำผักไอซ์แบกหรือสลัดจังซี่นะเฮาได้มาซื้อมาหลายๆเฮาแกนกินบ่ทันก็ใส่ถุงนี่พี่น้องนี่ ใส่ถุงสิได้แล้วเฮาเข้าตู้เย็นไว้เลยจ้ะ จังซี่บ่ต้องบ่ต้องไปพันนั้นยาก เฮาบ่ใส่หนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์มันบางเทื่อเฮาพันใส่ผักแห้งออกอัน สีหนังสือพิมพ์น่ะออกทั้งคิ้วพี่น้องจ้า จ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเฮ็ดแนวกิน <laughs> เก็บเห็ดมาแล้วก็เอามา เฮ็ดกินอืมขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง